สวัสดีครับ <laughs> วันนี้นั่งรถไปทำงานนะ นี่เจอหมาดื้อ หมายังไม่ตื่นเลยนะครับ เเดี๋ยววันนี้มีของมาส่งชิ้นกล่องใหญ่เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรมาส่งนะ แต่ก็คิดว่าอันนี้อยากได้มานานแล้ว แต่คือว่าเฮียก็ มีอยู่หลายอันเหมือนกันนะ แต่คือว่าอยากลองว่าเอ่อมันจะดีไหมนะ แต่คือ มีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันหล่อนะ ใช่ไหมกันดั้ม กันดั้มหล่อปะ อืม นะเดี๋ยวไปดูกันว่าของที่มาส่งเป็นยังไง แต่คือ เอ่อมีรถเขาติดต่อมาแล้วว่ากำลังเขามาส่ง นะ รถเสียครับ เอ่อยางยางยางรั่วนะ เดี๋ยวให้ช่างเขามาทำก็เลยแบบนั่งรถไปทำงานก่อน วันนี้วันอาทิตย์นะครับผมไม่มีอะไรมากนะไปไปทำงานครับ อ่ะมาถึงที่ทำงานแล้ว เดี๋ยว ลงมาเอาของแล้วนะ ชิ้นใหญ่เลยต้องให้น้องมาช่วยนะ เอารถเข็นมาด้วย นี่ เดี๋ยวเรารู้ว่ามันใหญ่จริง กล่องใหญ่ ไม่ใหญ่มากหรอก แต่คือมันหนักนะ ไป ไปดูกัน นี่กล่องเบ้อเร่อเลย มา
A few moments later.
มา มา แกะกันดูดีกว่าข้างในเป็นไร มาน้อง เอาไว้ตรงนี้ใช่ไหม มา นอนเลย
ชัด
อ่ะ นอน นอนนี่ เฮ้ย มันอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้มาเอ๊ คืออะไร นะ มาจากหวังเฉามาฮั่นเมืองจีนอีกแล้วครับผม นะ กล่องใหญ่แบบนี้นะ ไม่ใช่กันดั้มแน่ๆ หรือจะเป็น บอกเลยก็ได้ เป็นบูทสเปรย์นะ สเปรย์ไว้พ่นเอเนี่ย ไว้พ่น airbrush ก็คิดว่า จริงๆพี่เฮียมีอยู่ที่บ้านอันหนึ่ง แล้วก็สั่งของ Vertex อีกอันหนึ่ง อันนี้คิดว่าจะ นี่ อันนี้คือท่อ ท่อแม่งใหญ่ว่ะ นะ นี่พัดลมอ่าดึงไป อันนี้เป็นอะไรนะ อันนี้เป็นปั๊มน้ำ นะนี่แปลว่ารู้แล้วว่าเป็นปั๊มน้ำเอ่อเป็นบูทสเปรย์แบบเป็นม่านน้ำ อันนี้เป็นไฟ อันนี้เป็นถาด นะ ถาด มี snorkel ข้างล่างนะ อันนี้เอาลงไปก่อน หนักชิบเป่งเลย อันนี้น้ำหนักเท่าไหร่สิบแปดโล นะ นี่เป็นแบบนี้ นะ อันนี้เป็นคู่มือ นะ อันนี้ก็คือ นี่ อันนี้คือพัดลม พัดลมไม่แน่ใจว่ามันจะ อันนี้แกะอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะแบบแรงไหมนะครับผม แล้วก็มีอะไรอีก นี่ อันนี้น่าจะเป็นไฟเหมือนกันมั้ง นี่หลอดไฟนะ ก็ต้องประกอบ บอกได้เลยว่าประกอบแน่ๆ คุณได้มาคุณก็ต้องประกอบ อันนี้อย่าทิ้งนะ อันนี้คือตัวกรองของมันนะ นะ แล้วก็อันนี้ โอ้โห นี่ลูกยาง ทุกอย่างนี่คือต้องมีความสำคัญหมดนะครับผม นี่ นี่ แบบนี้ นะ อ่ะ เฮ้ย ช่วยอันนี้หน่อยน้อง ยังไงวะเนี่ย หนักด้วยอันเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ อันนี้ โอ้โห อะคริลิก แล้วก็มีพวกสแตนเลสนะ แล้วก็มีแผ่น เราต้องประกอบเรื่องใหญ่แล้วนะครับ เรื่องใหญ่แล้วอ่ะถือหน่อยนะ ขนาดมันประมาณนี้แหละนะ นี่ อันนี้เป็นพาร์ทวูดนะ ที่ดูดใส่ที่ดูดควัน นี่ อันนี้ โอ้โห หลายเรื่องวะเนี่ย ดูแล้ว หลายอย่างอะงานใหญ่แล้ว ตั้งกล้องประกอบกันแล้ว แล้วค่อยมาดูกันมันคืออะไร Let's go ไป
Tomorrow.
มาเสร็จแล้ว นี่นะ คือจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่า เมื่อวานนั่งรื้อออกมา โอ้โห ไม่รู้เลยว่าชิ้นไหนเป็นยังไง เพราะว่าคู่มือมันให้เป็นแบบว่าสแกน แล้วปรากฏว่ามันต้องเข้าแอปพลิเคชัน ซึ่งมันมันบอกว่าไม่มีแอปนี้อยู่ในประเทศของคุณ ก็เลยแบบต้องทำหลายๆอย่างนะ เอ้า เรามารีวิวกันดีกว่ามา ว่ามันจะเป็นยังไงนะ อ่ะ ไปแกะนะ เลยต้องให้ให้เพื่อนๆช่วยช่วยทำนะ แล้วปรากฏว่าทำเสร็จแล้วนะ อ่ะ แกะอย่างนี้เลยแล้วกัน นี่ อ่ะ อึ๊บ อ่ะ ยกเอานี้ออกก่อน นี่ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว บูทสเปรย์นะ คือเป็นสเปรย์น้ำนะ สเปรย์ม่านน้ำนะ อ่ะ โอเค อ่ะ เรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง นี่ เห็นไหม ข้างในเนี้ย คือจริงๆแล้วมันมีเวอร์ชั่นแรก อันเนี้ยมันเป็นเวอร์ชั่นสอง ซึ่งถามว่าดีไหม คือดีกว่าเยอะมากเลย ถามว่าดีกว่าเยอะมากทำไม เพราะว่าไปเห็นเวอร์ชั่นแรกแล้วเนี่ย เออมีการพัฒนากว่ากันเยอะนะ ถ้าเกิดจะให้เห็นจริงๆแล้วเนี่ย เนี่ย ถ้ามาดูนะ ตรงนี้นะ ไอ้ตรงเนี้ย ถ้าเวอร์ชันแรกมันจะเตี้ยประมาณนี้เลยนะ และอันเนี้ยทำสูง แล้วก็จริงๆแล้วมันตัดมาแค่นี้ อันนี้ทำให้สูงขึ้น แล้วก็มีลมเนี่ย ดูดลงไปแบบนี้นะครับ พอดูดลงไปแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เนี่ย เวอร์ชันแรกก็จะเป็นแค่อะคริลิกเฉยๆแต่อันเนี้ยอะคริลิกยังไม่ได้ลอกออกนะแต่คือด้านในเนี่ยมีมีสแตนเลสอีกฝั่งหนึ่งข้อดีก็คือว่าเวลาเราพ่นสีไปเนี่ยเราเช็ดออกได้นะครับพวกฝุ่นพวกสีพวกอะไรเงี้ยมันก็เลยเออมีข้อดีนะครับผมแล้วก็เนี่ยเนี่ยพวกเนี้ย ลูกยงลูกยางม่านน้ำอะไรพวกเนี้ยมันทำออกมาแบบดีมากเลยนะครับผมเนี่ยแล้วก็มีตะแกรงจริงๆแล้วตะแกรงอันเนี้ยมานั่งดูกันให้มันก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 ลิ่นหรือกันฝุ่นอะไรจริงๆแล้วตะแกรงมันมีตะแกรงอยู่อันหนึ่งอะตะแกรงกันแบบเอ่อพวกเศษใหญ่อะไรเงี้ยเข้าไปนะแล้วก็นี่ มาดูไอ้ตรงนี้ มีสวิตช์เปิดปิดแบบนี้เลยดีมากนะไล่เปิดเป็นพัดลมเป็นไฟเป็นปั๊มน้ำเนี่ยแยกมาให้อันนี้คือต่อมาแบบดีแล้วนะครับผมแล้วก็นี้พัดลมสิบนิ้วท่อเป็นสิบนิ้วเลยนะไอ้ตัวนี้ก็คือ บังสายตาบังฝุ่นไม่ให้ฝุ่นฟุ้งขึ้นมานะเราจะพับขึ้นพับลงแบบนี้นะม่านน้ำเป็นยังไงนี่นี่แล้วก็ให้ท่อนี้มานะไม่รู้กี่เมตรนะนะค่อนข้างเยอะเลยเนี่ยเป็นสแตนเลสหมดเลยนะข้างบนตรงนี้มีไฟนะครับผมนะและตรงนี้นี่ ถอดออกมาอย่างนี้ นี่ อันนี้ให้คู่มือไอ้พวกอุปกรณ์ให้มาหมดแม้กระทั่งแบบซิลิโคนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะเรามาดู ด้านใน นี่มันให้อุปกรณ์น็อตอะไรอย่างเงี้ยมาให้มาอยู่ในนี้นะนี่ น้ำเวลาน้ำลงมาก็จะลงตรงนี้นะเห็นไหม นะ อ่า ปรับแสงให้ดูสว่างหน่อยอ่านี่ น้ำลงมาจากด้านบนเป็นม่านน้ำลงมาลงมาเสร็จปุ๊บแล้วก็น้ำจะอยู่ตรงนี้พออยู่ตรงนี้เสร็จเนี่ยอ่าให้ดูปั๊มจะอยู่นี่นะครับผมปั๊มจะอยู่นี่นะมันก็จะดูดน้ำขึ้นไปอยู่ด้านบนนะมันก็จะกองฝุ่นอยู่ที่ไอ้ตัวนี้นะครับผมไอ้ฟองน้ำเนี่ยมันให้สำรองมาด้วยน้ำก็จะอยู่นี้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา maintenance เนี่ย เราก็อันนี้ไม่มีตัวเก็บสายยางเราก็เอาสายยางนี้ออกมาแล้วก็เอาถังรองไว้ แล้วก็ปล่อยจุกน้ำมันก็จะออกมาลงข้างล่างเลยอัตโนมัตินะนี่ มันคิดมาทำมาค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะแต่พอเวลา maintenance แล้วเนี่ย เนี่ยอย่างนี้นะ ไอ้ตรงเนี้ย มันทำสามารถยกได้เห็นไหม เนี่ยยกงี้ได้เลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยยกยกอย่างนี้ได้เลยนะมันเป็นราง นะนี่อย่างนี้เห็นไหม ตรงเนี้ยยกเวลาเรา maintenance ตรงนี้ปุ๊บมันก็ ลงมาชนกับขานี้นะ อ่ะเรามาเสียบปลั๊กกันดูดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงฮะแต่คือว่าโดยโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าตั้งบนโต๊ะนะ เวลาจะพ่นสีเนี่ยถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่ามันจะเล็กพอสมควรเลยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยอันเนี้ยพ่นแบบดีเลยกำลังดีเลยอะไม่เล็กไม่ใหญ่นะ พ่น น้ำม่านน้ำเนี่ยมันก็ลงมาแบบนี้เฮ้ย เสียบปลั๊กดีกว่าอ่ะเสียบปลั๊กให้ อันนี้ปลั๊กของเราเสียบได้ไหมตรงนี้ อ่ะ อ่ะมันเป็นปลั๊กแบบนี้พอดีเลย นะ เนี่ยมันให้ปลั๊กปุ๊บไฟแบบเป็นแบบ สายเส้นใหญ่เหมือนกันนะครับผมแต่เฮียยังไม่เปิดปั๊มนะเพราะว่าปั๊มมันมีไอ้นี่เดี๋ยวกระเถิบอีกนิดนึง อ่ะ นี่มันมีสวิตช์มาให้แบบนี้เท่เลย นะครับ เปิดปุ๊บไฟเข้า นี่พัดลม ลมแรงเลย อันนี้ปั๊มอันนี้ไฟ นี่ นี่ แบบนี้เลยนะเราอยากรู้ไหมว่าเอ่อมันจะมันจะดูดยังไงแต่คือม่านน้ำอ่ะเวลาเราพ่นไปอ่ะม่านน้ำมันจะไปโดนตรงนี้อยู่แล้วเอาสเปรย์นี่ก็ได้สเปรย์เนี่ย เออ เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย เออเอาไอ้นี่ดีกว่ามั้ง อันเนี้ย เดี๋ยวสเปรย์อ่ะสเปรย์อ่ะสเปรย์มันมีสเปรย์อ่ะในฉีดเนี่ย อันนี้เป็นสเปรย์ดับกลิ่นนะ เห็นไหมเห็นควันปะ ถ้าเกิดเราพ่นอยู่ประมาณเนี้ยดูดิ แต่คือมันเป็นม่านน้ำด้วยไงคือข้อดีของการดูดเนี่ยมันดูดให้ฝุ่นให้ให้ฝุ่นเข้าไปนะแต่คือม่านน้ำเนี่ยมันดูดไปปุ๊บมันไม่ให้มีฝุ่นฟุ้งก่อนหน้านี้เฮียใช้ธรรมดามันก็เลย มันดูดไปก็จริงแต่คือมันมีละอองสีถ้าเกิดมันแบบมันจะฟุ้งไปหมดเลยแต่ถามว่าอันเนี้ยดีไหมคือมันได้ทั้งกลิ่นได้ทั้ง ทั้งการฝุ่นด้วยนะครับผมขออนุญาตดูดบุหรี่ไฟฟ้าอย่างนี้นะ นี่ นี่มันมันจะดูดควันเนี่ยออกไปด้วยส่วนหนึ่งแต่ ถ้าเกิดมันเป็นละอองเม็ดเนี่ยพวกพวกฝุ่นสีเนี่ยมันจะไปติดที่น้ำมันก็เลยกลับกลายเป็นว่ามันมันดูดไปทั้งสองทางไอ้ส่วนที่มันเป็นละอองสีหรือว่าฝุ่นสีเนี่ยมันจะลงไปข้างล่าง อ่ะเห็นไหมมันจะลงไปข้างล่างนะแต่ถ้าเกิดเป็นควันไปเลยหรือว่ากลิ่นไปเลยเนี่ยมันก็จะขึ้นด้านบนเนี่ยเดี๋ยวดู ดูควันนะ นะ ก็ถือว่าดีไอ้ต่อท่อออกไปถือว่าแต่เฮียมี blower อยู่สองอันอยู่แล้วก็คือว่าต่อไปแล้วจะมี blower ช่วยดูดไปอีกทีหนึ่งถามว่าอันนี้ช่วยได้ไหมช่วยได้และช่วยได้ดีเลยเพราะว่าอะไร เอ่อ เวลาฝุ่นอยู่กับหมาเงี้ยหรือบางคนอยู่กับลูกเงี้ยนะฝุ่นสีเนี่ยคือน่ากลัวน่ากลัวมากไม่ใช่กลิ่นอย่างเดียวนะครับผมเวลาเราพ่นเนี่ยเราใส่หน้ากากอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเราพ่นคืออันเนี้ยเฮียคิดว่ามันดีกว่ารุ่นก่อนเยอะมากเพราะรุ่นก่อนเนี่ยมันดูอึดอัดไปลองพ่นที่ที่บางกอก GUNPLA มาแล้วเนี่ยก็เลยแบบเออว่ะอันนี้ถือว่าใช้ได้อ่ะเดี๋ยวขันน็อตอีกทีหนึ่ง น็อตหลุด นะเนี่ย คือแบบ ใช้ได้เลยอ่ะดีเลยนะประมาณนี้เลยนะเอาถ้าใครอยากได้ไปที่ เพจบางกอก GUNPLA ซาลอนนะครับผมเหมือนจะมีนำเข้ามาแค่สิบตัวเพราะว่าไม่เอาเข้ามาเอาเข้ามาแต่ละครั้งอ่ะมันเอาเข้ามายากเพราะว่ามันเป็นแบบนี้มีอะคริลิกมีสแตนเลสและอันเนี้ยต้องบอกเลยตู้เนี้ยเป็นตู้เวอร์ชั่นสอง อ่าถือว่าเป็นอันแรกของเอเชียเลยเพราะว่าคู่มือมันมันไม่มีไงตอนนี้ก็เลยถือว่าเออทำออกมาดีมันปรับปรับปรุงและพัฒนากับรุ่นก่อนมาเยอะมากเพราะว่า sizing ที่มันอยู่ตรงเนี้ยคือมันเวลาเราเวลาเราพ่นเนี่ยคือเราจับไม้หนีบเนี่ย เราพ่นอย่างเงี้ยบางทีเราจับเราบิดด้วยไงบิดโหกันดั้มตดนี่หว่าเนี่ยบิดไม้หนีบเงี้ยมันก็เลยแบบถ้าเกิดตู้มันเล็กแค่แบบเวลาเราบิดไม้หนีบเงี้ยมันก็จะแบบเวลาพ่นอ่ะมันก็จะเนี่ยบางทีเรา exciting เงี้ยมันก็จะติดขัดแต่ตัวเนี้ยมันปรับมาแล้วไฟถ้าเกิดใครรู้สึกว่าไม่พอจะไปติดติดเพิ่มก็ได้นะไอ้พวกเนี้ยเนี่ยเราจะปรับให้มันแบบ ฝุ่นมันไม่ย้อนมาหรือ มือจะปิดเงี้ยถือว่าอันนี้ก็ถือว่าเออใช้ได้แต่เฮียถามว่าเฮียจะใช้ไหมเฮียก็คง ไม่ค่อยได้ใช้นะครับอาจจะปรับไปอยู่ด้านในอีกทีนึงหรือยังไงเงี้ยก็ได้นะไปลองดูราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน อะไรประมาณนี้แหละแต่คือเฮียให้เขาสั่งมาแล้วปรากฏว่าจริงๆอ่ะก่อนนั้นเนี้ย เอ่อ ให้มันปรับปรุงมาก็เลยมันก็เลยทำทีเดียวจริงๆมันได้ไวกว่านี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่พิเศษขึ้นนะมีฮูด บังลมตรงนี้มี สแตนเลสอยู่นี้รุ่นแรกมีแค่อะคริลิกนะแล้วก็มีการปรับสไลด์ขึ้นมันคิดมาเยอะพอสมควรเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจไม่เอาเข้ามาอีกแล้วหรือจะเอาเข้ามาอีกทีก็ประมาณ หกเจ็ด เดือนอ่ะเพราะว่ามันต้องตีลังตีตู้เนี่ยเอาเข้ามาแค่สิบชุดไปจองกันเลยนะครับผมเพราะจริงๆแล้วมีคนสั่งตามเฮียประมาณ สองสาม คนละก็อาจจะหมดเร็วกว่านี้แล้วก็คือเอาไม่อยากเอาเข้ามาแล้วเพราะว่ามันรอนานด้วยแล้วก็สั่งผลิตด้วยแล้วก็อ๋อมันละเอียดอ่อนมันมีอะคริลิกมันมีอะไรเงี้ยกลัวมันแตกก็ต้องตีลังไม้ใหญ่ๆมาแล้วมาทีเดียวก็เลยเผื่อไว้ถ้าใครสนใจไปลองเลยเฮียว่าอันเนี้ยดีกว่าเวอร์ชันแรกเยอะมากๆแล้วถือว่า happy นะถือว่าตู้นี้แม่งเป็นตู้ที่แบบปรับปรุงและพัฒนามาดีกว่ารุ่นแรกเยอะมากแล้ว เออชอบชอบเลยไม่เล็กด้วยไม่เล็กเวลาพ่นเนี่ยเนี่ยมันบิดไม้บิดไม้บิดไม้อย่างเงี้ยอันเนี้ยถือว่าอยู่ในมุมนี้ถ้าใครสนใจไปเลยบางกอก GUNPLA ซาลอนป้ายยาแค่นี้นะวันนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย